โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราอีกแล้วครับที่ Alonza Thailand ครับ วันนี้อยู่อยู่กับผมนะครับนนท์ Alonza นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ โปรแกรมจูนกล่องนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัว Alonza EFI Advanced นะครับ สามสิบสอง ตารางนะครับ ซึ่งนะครับหลังจากหลังจากที่เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้ทำการสั่งซื้อสินค้าจากเราเข้าไปแล้วนะครับ ก็เราจะให้โปรแกรมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ซื้อสายจูนไปแล้วนะครับ เราก็จะให้ตัว driver สายไปนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการติดตั้งนะครับ ลงโปรแกรมนะครับ ปกติเลยนะครับ แล้วก็ลง driver สายปกติเลยนะครับ พอติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะเห็นรูปร่างของตัวโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมจะสอนเพื่อนๆนะครับ ในเรื่องของการ ฟังก์ชันต่างๆนะครับ การจูนนะครับ โดยนะครับวันนี้ผมจะใช้การจูนผ่านการจำลองผ่านเครื่อง Simulate นะครับจำลองสถานการณ์ขึ้นมาว่าให้เห็นการวิ่งของรอบ อาร์ พี เอ็ม นะครับ เปอร์เซ็นต์คันเร่งหรือ ที พี เอส นะครับเนาะ แล้วก็ผมบอกได้ว่าตัวโปรแกรมของ Alonza ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะที่นะครับสามารถเลือกนะฮะมอเตอร์ไซค์หนึ่งสูบนะครับ สามารถเลือกจูนนะครับสำหรับเป็นแบบ Piggyback ก็ได้ หรือ เปิดฟังก์ชันนะครับโหมดสองนะครับเป็นแบบ Standalone ก็ได้นะ บอกให้เลยว่าสำหรับ tuner มือใหม่ๆนะครับ ก็สามารถจูนรถได้ง่ายนะครับ จูนจบจูนไวรับตังค์เร็วนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายๆนะครับ จะเห็น real time ณตอนตอนนั้นเลยนะครับ ก็สามารถเพิ่มนะครับ หรือลดน้ำมันทั้งไฟได้เลยณตอนนั้นโดยที่ไม่ต้องเดาการนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าตรงกับกลุ่มเป้าหมายครับเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม Remap เลยนะครับ สิ่งที่ Remap ไม่ได้ก็คือ ไม่เห็นอาการหรือไม่เห็นตัวเลขวิ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวของเราตัวนี้นะครับ เสริมเข้าไปนะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์เลยนะครับ คุณสามารถทำรถแล้วก็แก้ไขปัญหาณเดี๋ยวนั้นได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการเปิดสวิตช์กุญแจ on ไปแล้วนะครับ โดยผ่านเครื่อง Simulate นะครับ แล้วก็ เราก็มาเข้าที่โปรแกรมได้เลยนะครับ แล้วมันคลิกเข้าไปนะครับสองทีนะครับ อ่าพอเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับ รูปร่างหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับ ถ้าเราเปิดกุญแจ on ไว้นะครับ ตัวนี้เราลง driver สายนะครับ ติดตั้งโปรแกรมเสร็จแล้วก็ มันจะสแกนให้อัตโนมัตินะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่เห็นตัวพอร์ตคอมขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้กดให้กดสแกนตรงนี้นะครับ ขึ้นมานะครับ พอเราสแกนเสร็จนะครับ ต้องมากดที่ get data นะครับ กดได้เลยนะครับ อ่าพอกด get data ปุ๊บนะครับทำไมถึงกด get data เพื่อเราจะเปิดข้อมูลของกล่อง ของข้อมูลที่เราให้ไปจากโรงงานนะครับ จาก จากของเรานะครับ เข้าไปนะครับ ซึ่งเขาจะถามเรื่องของ password นะครับ password password standard จากตัว Alonza ที่ให้ไปนะครับ ก็คือต้องใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปแก้ไขนะครับ เปลี่ยน password ได้นะครับคนนะเพื่อป้องกัน ทีมงานอื่น ไปจูนเพิ่มหรือแก้ไขนะครับ ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ จะเป็นเฉพาะสายงานของใครของมันนะ สามารถตั้งได้เลยนะครับ หรือเอาข้อมูลกลางจากที่ Alonza ให้ไปครับ ก็คือกด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะมาตรฐานเลยนะครับ ทุกตัวที่ Alonza ขายไป หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ กดไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วกด Enter นะครับ กดปุ๊บ ก็จะได้ข้อมูลขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับตัวเลขนะครับ ก็ตัวตัวหน้าโปรแกรมนะก็จะแบ่งเป็นอยู่สองโซนนะครับ จะมีโหมดอยู่สองโหมดนะครับ โหมดหนึ่งโหมดสองนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจูนอยู่ที่โหมดหนึ่งนะครับนะครับ น้ำมันก็คือโหมดหนึ่ง trim ก็คือไฟหนึ่งนะครับ แล้วก็น้ำมันสอง trim สองก็คือไฟสองนะครับ ก่อนที่เราจะจูนรถนะครับ เราต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ ที่ config นะครับนะครับ ถ้าถ้าเราจะปรับจูนต้องมาที่ config ครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อเข้ามาตั้งตัวเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับ ว่ารถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ เปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับอ่าเขาเรียก range นะครับ หรือเรื่องของ min max เนี่ย จะไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องตรงนี้ต้องสำคัญมากนะ เข้ามาเลยครับอ่ะโอเคนะครับ พอเรานะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ต้องนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมาเข้าที่ config นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นอ่าหน้าต่างนะครับ หรือตัวฟังก์ชันนะครับ ที่ให้เราเอาไว้ตั้งนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับนะเพราะว่ารถแต่ละคันแต่ละรุ่นนะครับ จะใช้ตัวค่าคันเร่งเนี่ยไม่เท่ากันนะ บางคนนะครับ หรือลูกค้าบางท่านนะครับ ไปตั้งลิ้นปีกผีเสื้อเพิ่มขึ้นนะเพื่อให้อากาศเข้ามากขึ้นนะทีนี้เรื่องของ ที พี เอส เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ min max นะครับรถแต่ละคันจะไม่เท่ากัน แต่ถ้ารถ standard จากโรงงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเท่ากันหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดรถคันนั้นมันมันไม่เท่าหรือไม่ได้เหมือน standard จากโรงงานนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้ามาตั้งค่าตัวที่ ที พี เอส min นะครับ ก็วิธีสังเกตนะครับให้ดูตรงนี้นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับมันจำลองไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แต่ตัวในตัวตารางเรามัน ศูนย์จุดหก นะครับ ก็ใส่ตัวเลขตามนะครับแอดมินเสียงอาจจะเสียงอาจจะแหบหน่อยต้องขออภัยนะครับ ซึ่งก็อยากทำโปรเจกต์ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ ได้เต็มที่นะครับ อาจจะเสียงนะครับช่วงนี้อากาศหนาวนิดนึงนะครับขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ ก็ใส่ไปที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ แล้วก็กด enter อ๋อโทษทีครับอย่าเพิ่งกด enter นะครับ ทีนี้เรารู้ว่าตัวเลขมัน ศูนย์จุดเจ็ด หรือจะใส่ ศูนย์จุดแปด ก็ได้นะครับ ให้มันมากกว่าก็ได้นะครับผมใส่ ศูนย์จุดแปด แล้วกันนะครับ ทีนี้เราลองบิดคันเร่งสุดครับบิดคันเร่งปึ๊บนะครับว่ามันอยู่ที่เปอร์เซ็นต์คันเร่งเท่าไหร่นะครับปึ๊บนะครับ ตรงหน้าจอพารามิเตอร์ก็จะวิ่งด้วยเห็นไหมครับอ่าอันนี้บิดสุดปึ๊บบิดสุดละมันอยู่ที่ สี่จุดสองแปด นะครับ แล้วก็ใส่ สี่จุดสอง มาเลยนะครับแล้วก็กดเอาคันเร่งลงนะครับปึ๊บนะครับ กด enter นะครับ นะครับ กด enter นะครับ ต้องให้ตัวเลขนะครับ เป็นสีเขียวแบบนี้นะ ถึงจะใช้งานได้นะครับ กดใหม่อีกทีครับ ศูนย์จุดแปด นะครับ บางทีป้อนข้อมูลไปอ่ะ ใช้ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ ที พี ก็จะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีผลกับตารางในเรื่องของการจูนน้ำมันนะครับนี่หน้าตารางตรงนี้เห็นไหมครับ อ่ะมาต่อที่ config ต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถเลือกปรับจูนได้แบบ ใช้ ที พี เอส หรือ T-Max ก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ให้ไปเลือกเป็น ที พี เอส นะครับ แล้วก็ map นะครับ รถบางคันจะมี map นะครับ ถ้ารถคันไหนไม่มี map ก็ไม่ต้องป้อนนะครับ แล้วก็ตัว หัวฉีดนะครับ หรือ injector นะครับ min max ก็คือ หัวฉีดต่ำสุดเท่าไหร่ มากสุดเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่เราค่า range ที่เราใส่ไปนะครับ ก็ซึ่งตัวนี้ค่า standard จากโรงงานผมให้ไปนะครับ หรือของตัว Alonza ให้ไปก็ ใช้ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไปเปลี่ยนหัวฉีดเบอร์ใหญ่ขึ้นก็สามารถใส่ตัวเลขตามได้ครับ ตัวนี้ก็ไม่ fix เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ที่ผมบอกว่าฟังก์ชันมันสามารถเปิดแบบ Piggy หรือ Stand ได้ครับคุณคุณก็เลือกว่าเปิดจะเอา Stand หรือ Piggy ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเปิด Limiter นะครับ เปิด Stand อยู่ที่วัน เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ รอบสูงสุดนะครับ ก็คือคูณหนึ่งร้อยก็หมื่นหนึ่งหมื่นสองพัน ร้อยรอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ไม่ได้ใช้นะ Shift Right นะครับ ไม่ได้เปิดไปให้นะครับ ก็เอาไว้รองรับอนาคตข้างหน้านะครับนะครับ ส่วน โอ ทู ก็ตั้งเลือกได้นะ ส่วนใหญ่ก็เป็น อ่า เอ็น บี นะครับ ตามนี้เลย ตามข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับ ไม่ต้องไปปรับเพิ่มนะครับ ไม่ต้องไปแตะนะครับ แล้วก็ที่ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยน password ได้ นะครับ ใส่ password ตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกไว้นะครับ กล่องสามารถ นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ใช้นะครับ ไม่ไม่ไม่นาน เกินรอนะครับ ก็คือคุณสามารถเปิดโหมดสองนะครับ เป็นแบบ Full Stand Alone นะครับ จูนแบบ Stand Alone ของคุณได้เลยนะครับ ใส่ศูนย์คือศูนย์นะครับ ใส่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง millisec คือหนึ่ง millisec สอง millisec คือสาม millisec นะครับ ก็คือบอกว่ากล่องนี้นะครับ มันสามารถเลือกจูนได้แบบ Piggyback หรือ Stand Alone ได้ด้วยนะครับสำหรับ tuner มือใหม่ที่จูนยังไม่เก่งก็จูนแบบ Piggy ก็ได้นะครับ ก็ผมบอกแล้วว่า กล่องของเราเนี่ยค่อนข้างเสถียรแล้วก็จูนง่ายจบไวนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปหน้าจูน จำลองการจูนให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนให้ว่า คุณใส่รถ Honda หรือ Yamaha นะครับ ต้องใส่ฟันเท่าไหร่เฟืองเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามใน คลิปไลฟ์ของเราไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับ ก็ นี่ครับฟังก์ชันนี้เราจะเปิด stand ให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นการ อ่าโหมดตัว standalone ที่บอกไว้นะครับ มันก็คือสามารถเปิดเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สองพัน รอบขึ้นไปนะครับ สองพัน รอบขึ้นไปนะครับเนี่ยใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้คือ หนึ่งร้อย คุณก็ใส่ สองพัน อย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมให้เพื่อนใช้อย่างนี้ดูก่อนนะครับ ลองจูนดูก่อนนะครับผมว่าไฟล์ standalone ที่ผมให้ไปจากโรงงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสถียรแล้วก็เนียนมากๆนะครับ เพราะผมเก็บข้อมูลตัวนี้มาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ ตัวนี้ก็เป็นน้ำมัน stand นะครับ สิ่งที่จาก เจ็ดพันห้าร้อย รอบร้อยรอบไปเนี่ย มันจะมาอ่านค่าตรงนี้ไปแล้วนะครับนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าโช้คน้ำมันนะครับ มันจะเหมือนช่วย ถ้าเป็นคาบูเขาเรียกว่าคาบูเจ็ตนะครับ มันจะช่วยฉีดน้ำมันเพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ มาหายไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ศัพท์ภาษานะครับ ผมอาจจะใช้เป็นภาษาไทยค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเรา แปดพัน คนเนี่ยจะได้เข้าใจทั่วถึงกันหมดนะครับ แล้วก็อ่ะทุกครั้งนะครับเวลาเราจูนเสร็จนะครับ จูนเสร็จกด enter แล้วนะครับ เราพอใจกราฟนี้เร่งและเนียนปุ๊บนะครับ ทุกครั้งนะครับ ฟังผมให้นะครับ จะลืมมากด write flash ทุกครั้งด้วยนะครับอย่าลืมกดนะครับ แล้วก็พอเราได้โปรแกรมตัวนี้เข้าไปปุ๊บนะครับ พอเราได้ไฟล์มานะครับอย่าลืมมากด save ไฟล์เก็บ save ไฟล์ตั้งต้นไว้ก่อนนะครับ เพื่อเป็นไฟล์ standard จาก Alonza ที่ให้ไปนะครับเนาะถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะครับ ก็มาดูตัวสุดท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะมีเมนูสอนหมดเลยนะครับ เนี่ยกดตัวอะไรบ้างนะครับ Page up page down นะครับ กด J กด K กด I นะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับ กด G เปลี่ยนสี Circle ไล่ระดับสีให้เห็นนะครับ กด T คือ tab เปิดการวิ่งของ Circle ช่วงท้าย กด H เนี่ย ตัวนี้ครับมาอ่านแล้วลองเล่นดูได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเก็บข้อมูลนะครับ อ่านกราฟเป็นเส้นเหมือนกับเขาเรียกอะไรเครื่อง scope นะครับ เส้นกราฟชีพจรให้ดูข้อมูลนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าใครเคยใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งครับ สามารถเก็บ Data มาดูได้ว่าเวลาเราเปิดคันเร่งย่านนี้ หรือวิ่งช่วงกลางท้าย ตรงไหนมันห้อย ตรงไหนมันไม่มีกำลังก็ ตัวนี้ก็คือเก็บข้อมูลไว้ให้ได้นะครับเนาะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะไปจำลองในเรื่องของสอนการจูนให้เพื่อนดูกันว่า การจูนนะครับ ต้องจูนยังไงบ้างนะครับเนาะโอเคครับไปกัน